สะพานเมืองจังพัฒนา นี่ค่ะ นี่คือวัดพระธาตุทุ่งเม็ง อยู่ติดกับแม่น้ำน่าน เดินชิวๆ อากาศกำลังดี วิวสวยๆ พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า น้ำเยอะๆ เย็นๆ อากาศกำลังดี ดีมากๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ FC ทุกคนเพื่อนๆเห็นไหม สวยๆ ชาวบ้านก็ไปทำไร่ทำนากันหมด นี่ค่ะ สะพาน ที่นี่จำหน่ายอาหารปลา แต่ช่วงนี้คงไม่มีอะค่ะ เพราะปลาก็หลบอยู่ใต้น้ำ สวยๆ บรรยากาศดีๆ นี่ค่ะ แม่น้ำน่าน สวยไหมคะ ถ้าเป็นช่วงที่น้ำ ช่วงหน้าร้อนน้ำก็จะแห้ง พอน้ำแห้งน้ำก็จะใส ใสก็จะมีชาวบ้านมาเอาไก่ ไก่ก็คือสาหร่ายน้ำจืดอะค่ะ สวยมาก แล้วก็ตรงใต้สะพานตรงเนี้ย ถ้าช่วงฤดูที่แบบ ไม่ใช่ฤดูฝน ปลาก็จะอยู่ใต้สะพานตรงเนี้ยค่ะ เยอะมาก ปลาตัวใหญ่ด้วย แต่ช่วงนี้น้ำเยอะ ไม่เห็นตัวปลา เยอะ แต่ปลาก็จะอยู่ตรงเนี้ยนะคะ ใต้ในสะพานเนี่ยไม่หนีไปไหน แล้วก็มาจากบ่อเกลือ ยังไงมี FC ทักด้วย พระธาตุทุ่งเม็งชัยมงคล อยู่ตำบลเมืองจังนะคะ วันนี้มาเมืองจังค่ะ อยู่พระธาตุก็สวยเหมือนกันนะคะ ติดกับแม่น้ำน่านค่ะ พา FC มาดู ตรงนี้จะเป็นเขตอนุรักษ์พันธุ์ปลา แต่ช่วงนี้น้ำที่สะพานนี้ก็จะไม่ค่อยใสนะคะ ตรงใต้สะพานนี้ถ้าช่วงน้ำไม่เยอะแบบนี้ก็จะมีปลาเยอะ ปลาตัวใหญ่ๆ สวยไหมคะ มีร้านค้าด้วยขายอะไร ร้านสวนรสเด็ด บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ